ทำไมบางคนเริ่มทำ IF แล้วมีผื่นปวดหัวเหนื่อยล้า จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องแย่นะคะ แต่มันเป็นสัญญาณล้างพิษค่ะ ฟังให้จบนะคะ เนื้อหาวันนี้ได้มาจาก Fast Like a Girl ค่ะ คือตอนร่างกายเข้าสู่คีโตซิสอะค่ะ ครั้งแรกๆเนี่ยจะมีอาการที่เรียกว่า keto flu ผื่น ไข้ ปวดเมื่อย ท้องผูก อ่อนเพลีย จริงๆ แล้วนี่คือสัญญาณว่าร่างกายกำลังกำจัดสารพิษออกมานะคะ เคล็ดลับในการรับมือนะคะ 1 เลยคือ เราต้องเปลี่ยนรูปแบบการ fast บ้าง ไม่ต้องทำแบบเดิมทุกวัน มันจะช่วยให้ร่างกายปรับตัวค่ะ 2 เปิดเส้นทางดีท็อกซ์เช่นทำให้เหงื่อออก ระบบน้ำเหลือง การขับถ่าย 3 ใช้ตัวช่วยธรรมชาติ เช่นแปรงขัด หรือว่าออกกาย กระโดดแบบเทมโปลีน กระโดดกระโดดนะคะ หรือว่าอาบน้ำเกลือนะคะ นวดกระตุ้นน้ำเหลืองนะคะ อันตัวเนี้ยมันก็จะสามารถช่วยขจัดสารพิษออกไปได้นะคะ ที่สำคัญเลยอาการเหล่านี้ไม่ใช่ความล้มเหลวจากการทำ IF นะคะ แต่มันคือสัญญาณว่าร่างกายคุณกำลังซ่อมแซมแล้วก็ขับพิษออกแล้วค่ะ